เมื่อทุกคนมีคู่หมดยกเว้นฉัน
แกเขามาเป็นคู่กันหมดแต่แกดูฉัน
อีฟพี่ว่าเขาเรียกเรามา มันเป็นคู่กันหมดเลยอะอีฟ
ฮะ
มีคู่มาไหม
ก็ไม่มีป่ะ
หาคู่ดิหาคู่
หาให้หน่อยได้ไหม <laughs> นี่ไงเอาแบบนี้ขอแบบนี้เลย
อันนี้เขาก็มาด้วยกันนะคะ
นี่คนนี้ก็คือมาเป็นคู่
เนี่ยเขาก็เป็น
นี่มาเป็นคู่นะคะ แกแล้วดูใครมาเป็นคู่อีกเดี๋ยวแกใครมาเป็นคู่บ้าง
อันนี้คู่นี้ค่ะ
เห็นไหมอันนี้ก็มาคู่นะคะเพื่อน แกเขามาคู่กันหมดนี่คือมาเป็นคู่อีกแล้วนะจ๊ะ
มาโสดเหรอค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แก
คนโสดก็จะเหงาเหงาหน่อยใช่ไหมคะ
ปังมากนะอันนี้ก็มาคู่กันเหรอ
มาเป็นคู่เหมือนกันค่ะ
นี่แกเขาก็มาเป็นคู่ แกเขามาเป็นคู่กันหมดแต่แกดูฉันค่ะแกดูฉันค่ะแกมาคนเดียวนี่แต่ว่าคนนี้
ร้อนแล้ว
มาคนเดียวเหมือนกัน
อะไรนะ
มาคนเดียวเหมือนกันแต่
จริงๆแฟนอยู่ด้วยแต่ว่าแฟนไปคุมขบวนอื่นๆอยู่ค่ะ
มีแฟนไงมีแฟนมาไง
แฟนทำงาน
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะก็มีแต่คนเดียวค่ะ
A few moments later.
แฟนมาค่ะแฟนอะไรอ่ะ โอ้เฮ้ยแฟนเขามา ขออนุญาตนะคะ แกดูเขามาเป็น
ไม่พูดแล้ว
คู่อีกแล้วค่ะที่ว่ามาคนเดียวไม่มาคนเดียวนะคะ อายุ มีคู่แล้วค่ะนี่ค่ะไปเลย ไม่ไหวหรอกป้าแกทางขบวนมีฉันที่มาคนเดียวอ่ะนี่เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงค่ะ